โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผม Nixkung Channel นะครับอ่าผมนิกเอง ก็วันนี้มาเล่นบัวไคเหมือนเดิมนะผมก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องต้องบอกทุกคนก่อนว่า ผมเริ่มลงคลิปน้อยลงแล้วนะครับผมก็เลยบอกว่าอ่ะเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลาลง แต่พอมีเวลามันก็ไปทำอย่างอื่นนะผมละอย่างล่าสุดไปปั่น Battlefield นะผมใครที่เป็นเพื่อนผมใน Steam มันน่าจะเห็นว่าผมไปปั่น Battlefield หนักมาก ไม่รู้มีไม่มีอะไรเล่นนะผมยอมยอมยอมสังเวยเกมทุกเกมแม้กระทั่ง Genshin ผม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 ลบ Genshin ใน พี ซี ไปเพื่อเพื่อเล่น Battlefield อ่ะเข้าเข้ากลับมากลับมาที่ประเด็นของบัวใครก่อนวันนี้ผมมา จะมาพาไปดู พาดูอะไรดี ไม่ได้คิดไม่ได้คิดคอนเซปต์ก่อนก่อนมาอัดด้วย เออเนื่องจากว่าอีกอีกไม่นานนะผม เอ่อ ชิกุเระชิกุเระของ Red Winter จะมานะผม ไม่ใช่ชิกุเระจากอสุเลนหรือว่าคันไถนะคนละชิกุเระกันนะผม ก็อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ของฮิมารินะ จากที่ผมดูนะ ที่ผมเล่น เพราะว่าผมผมเล่นเนี้ยเล่นไม่ผ่าน เห็นไหมเนี่ย ในด่านเจ็ดเนี่ย เล่นแล้วดาวมันแหว่ง
活動を始めましょうか。
สาเหตุที่ผมเล่นแล้วดาวมันแหว่งน่าจะมีอยู่เหตุผลเดียวก็คือไอตัวสีดำๆเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ยอึดมาก อึดแบบโคตรละอึดเลยผมก็เลยเออสุดจะทน ไม่ไม่มีตัวเจาะเกาะดีๆเขารับของก่อน เออ แล้วถามแล้วปกติผม เวลาผมเข้าเกมบัวใครใช่ไหมจะทุกคนจะสังเกตว่าเพชรผมมีน้อยเว้ยแต่ที่ผมได้เพชรมาเยอะเพราะว่าภารกิจเนี่ยเนี่ยภารกิจสัปดาห์เดี๋ยวทำเสร็จแล้วครบแล้วก็มันให้เก็บไอชิ้นส่วนนี้นะผมให้ครบหนึ่งร้อยชิ้น นี่เพื่อมาแลกเพชรพันสองคุ้มนะ ถ้าถ้าขยันจริงอ่ะ ขยันจริงก็ได้อยู่ทำให้ครบเจ็ดวันนะผม ฟาร์มไปเลยครับของฟรี ใช่ไหมใครๆก็อยากได้ของฟรี ยังดีดีกว่าว่านั่งดูมุสกิเต้น California Girl แล้ววะ อ่ะ วันนี้ผมเห็นมีเห็นมีคนบอกว่าให้ผมลองทำชาทำ challenge ที่มันให้มาใน mission นี่นี่นี่ไอสีชมพูเนี่ย อ่ะ จัดไป มีคนขอเราก็จะทำท่านทำไหวนะ เอ่อ ภารกิจคำท้าแรกเขาบอกว่า เล่นด่าน หกจุดห้า normal โดยใช้ตัวละครสี่ตัว ได้เลยทำแค่สามภารกิจพอ เอ๊ะสามหรือห้าดี ห้าเลย ห้าเลย ว่าง ว่างเยอะ โอ้สี่ตัว โอ้ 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 <coughs> ก่อเหลือง ก่อเหลืองหมดเลย โอเค ไม่กลัวหรอก เนี่ย เอาซึงิไปด้วยบอกให้
Wow!
โอ้ อ่ะ เออ ผม ผม ผมได้อาโกะมาแล้ว ถ้าใครไปดูใน Twitter ผมน่าจะ จะ จะรู้เลยว่าผม ผมแบบดีใจจนตกเก้าอี้เลย อ่ะ พูดถึง Twitter หลังจากที่ผมทำ ทำคลิปนี้เสร็จนะ ผม ผม ครั้งต่อไปผมจะไปเล่นโปรเจกต์ Neural Cloud นะผม ซึ่งเป็นเกมค่ายใหม่ของ Sunborn กับมิกาทีม หนึ่ง สองค่ายที่บริหารเกม เกมที่ผมเคยเล่นอย่าง Girl Frontline นะผม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอติดตามดูเลย อาจ อาจจะไม่รับประกันว่าวันไหนนะฮะ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าเอ้ย ไม่ใช่ นานไป <coughs> เอ่อ ยูริต้องใช้ตีบอส กวาดเราเล่นเล่นแบบรวดเร็วเลยนะผม ก็นะ อืม อ่ะ บอสไม่เดินด้วย อ่า โอ้ อันนี้เดิน ไม่รู้นะว่าได้ยินเสียงเกมด้วยผม ผมน่าจะปรับเสียงเบาไปอ่ะ ใช่ไหม ผมปรับเบาไปเนี่ย ไม่น่าเบาหรอก เพราะก็ดังอยู่นะ เดี๋ยวผมลองดูก่อน
指示に従う。前進。
Let's go one shot one kill เลยยูริ ก็แทบไม่ต้องกดเลยมากมาย แต่ต้องกดแล้วแหละ <laughs> ยูริ reload อีก
移動する。
เดี๋ยวรอบอสมาแล้วค่อยกด skill นะผม
風紀委員会からの支給品です。ありがたい。
เย็ด อาโกฮิวโคตรแรง ไอ้ skill skill heal ของอาโกผมฮิวไปเลย ผมอัพไปเลเวลไหนวะ โอเค กด skill อาโก
お任せしますね。
แล้วก็เอา เอาถล่มบอสเลย
逃げても無駄だ。
บึ้ม บึ้ม บึ้ม
Emotional damage.
ไม่หมดด้วยนะ
風紀委員会からの支給品です。
これがゲヘナ風紀委員会の力だ。
ดูซิยูริเท่าไหร่ ว้าว damage แสนหก
当たり前の結果だ。
โอเค นี่ผ่านแล้ว ภารกิจที่หนึ่งเอาสามภารกิจพอละ แม่งไม่ไหว แบบเผื่อเผื่อบางด่านมันมันยากเกินนะผม แต่ว่าเอาจริงนะผมเล่นได้ได้ได้ครบห้าครั้งนะ แต่แบบเผื่อเผื่อเอาไว้เผื่อคลิปหน้าไง แต่คลิปหน้าก็เล่น Project Neural Cloud แหละ ไปไปรับภารกิจกันดีกว่า ภารกิจตึงๆ
もう終わったので。
โอ้ย เป็นโควิดปะวะ ใครใครใครติดโควิดก็รักษาระยะห่างกับคนคนในคนรอบตัวด้วยนะผม แล้วอย่าลืมทานยาแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับผม แหม เดี๋ยวหาว่าไม่เตือน เอาจริงโควิดมันก็ทุกวันนี้ก็เป็นไข้หวัดทั่วไปนะผม มันรักษาหายได้ แต่ถึงแม้ว่าระลอกใหม่จะมาก็เถอะ เดี๋ยวผมไปเข้าคาเฟ่ก่อน ไปเยี่ยมชมนักเรียน หวังว่ายูไก่ชุดยิมจะไม่เข้ามาซ้ำเติมนะ เข้ามาซ้ำเติมร้องไห้เลย เข้าไม่ลุ้น เออ เอาชุดปกติมาแต่งกิ้วหลายๆ แม่ง ถ้าเข้ามานี่โคตรเจ็บใจอะ ตอนตอนผมตอนตอนผมสุ่มยูไก่ชุดยิมนะบอกเลยว่าแบบ โอ้แบบ จะพูดไงมันทุลักทุเลมากนะผม
どうなんでしょう。
เดี๋ยวโนอาเข้าคาเฟ่ด้วย โนอานี่ตอนที่นางมาใหม่ๆนี่นางเป็นหนึ่งในลูกรักผมอย่างรวดเร็วเลยอะ เอารูบิกให้ก่อน
いつも測定や。
โอ้โอเค ต้องขออภัยด้วยนะผม เมื่อกี้อยู่ดีๆ
なんだか今日は
อยู่ดีๆเกิด
楽しいことがありそうな気がする。
เกิด เกิด
確率的に。
เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กเล็กน้อยนะฮะ อยู่ดีๆไมค์มันไม่จับ <laughs> โอ้ เมื่อกี้ถึงไหนละ เอ
今度はみんなと一緒に来るのもいいかも。
อ เออผมเพิ่งชวนโนอาเข้านะผมอ่ะจริงนะ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ โนอาเป็นหนึ่งในลูกรักของผมแล้วตอนเนี้ย
こういうのも楽しそうですね。
ตอนแรกได้ได้มาใหม่ๆแบบออกประมาณสุ่มประมาณยี่สิบสามสิบโลนางก็ออกให้แล้ว ก็เลยแบบกลายเป็นลูกรักไปโดยปริยาย
ん？
เนี่ย
少し休んでいきますか？
คิวตี
私もひゃくきゅうじゅうびょうくらいの余裕はありますから。
ใจเย็นนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเป็นไอ้เต้าข้างรัก อ่ะ ว้าว ได้เพชรเพิ่มด้วยเอพีเยอะล้นด้วย
もう終わったのです。今日の
โอเค
これでおしまいです。
ไปผ่าน เอพี ดีกว่า เล่นหกขีดสองโหมด hard โดยใช้สามตัว ได้เลย มา let's go ผมไม่เคยกลัว เพราะด่านพวกนี้ผมผ่านมาหมดแล้ว อุ้ย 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 <coughs> โอ้ย ไม่น่าทำเสียงเยอะเลย ถ้าได้ยินเสียงลมเหมือนเดิมครับ พัดลมลูกรักมันขาดมันห่างกันไม่ได้นะมันห่างกันได้ที่ไหนล่ะ ถ้ามันห่างกันได้ก็ดีสิ อืม อืม อืมซูริงิมี skill ฮิมี skill ดูดเลือดปะ เอิ่ม เอ่อ นี่ปะ skill ดูดเลือด ไม่รู้ไม่เสี่ยง โอเค เอาว่าภารกิจนี้ข้าม ข้าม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  ข้ามข้ามข้ามภารกิจนี้ มันยากเย็นเกินไป เพราะว่าให้ใช้แค่สามตัว
こちらの件、
โอ้เจ็ดขีดสอง
してもよろしいでしょうか。
อ่ะลองลองดูก่อนใช้แค่สองตัว ถ้ามันให้วางตัว ถ้ามันให้วางทีมเดียว เออ ผมลุยได้ด้วย แต่เนี่ย มันให้วางสองทีม เออ Oh my god นักเรียนเมื่อกี้กระสุนแดง สมาชิกคณะกรรมการวินัยเกเฮน่า ใช่เกเฮน่าหรือวะ ดูไม่ออกรูปมันเล็กเกิน โอเค กระสุนแดงเหรอ อืม อารุไปแล้วกัน แม่ พูดถึงอารุ
任せなさい。
แม่ เพลงต้องเข้าละ อันนี้ เอ่อ เอาใครไปดี ยูกะก็ไม่น่าไหว เพราะยูกะเป็นแท้ง เออ เออ นี่ไง อดีตลึกลักอสุสะ
わかった。
ปั่นเพราะเอามาลงเลดบอส
敵を発見、対処する。
โอ้
企業と小隊を率いるのは
มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย
私の専門よ。
สี่ตัว ต่อสู้รวดเร็วปะเปเบง อุ้ย อุ้ย อู้ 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 เปลี่ยนเลย เปลี่ยนอารุเดี๋ยวนี้ ไม่เอา <laughs> เมื่อกี้เห็นเลือดใช่ไหมเมื่อกี้ที่คนเห็นเลือดใช่ไหม
そんなに望むなら助けてあげてもいいわ。
ไอ้เหี้ย เยอะเกิน เมื่อกี้แบบเลือดเหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ อ่ะ เอายูกะไปแทนแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว เออว่ะ อารูเวลแปดสิบ
合理的な選択ね。
เออเนี่ยยูกะไปลูกรัก
敵の位置を確認。先生、指揮をお願いします。
แต่อาจจะได้ A เพราะว่า ยูกะผมไม่รู้ปั้นปั้นต้องปั้น damage ยังไงให้แรงน่าจะได้ A เออได้ S ว่ะดีแล้วดีแล้วเนี่ยลูกรัก แม่อวยด้วย <laughs> ลูกอวยลูกอวย ไม่รู้เนาะอาซึสาตีบอสไหวหรือเปล่า หนึ่งสองสาม ป้าอะ โอ้ได้ A ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าว defeat <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เราเดินหมากผิดนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะย้ายอาซึสาตรงนี้ แล้วให้อาซึสาเดินก่อน อาซึสาเดินก่อนปั้งเขาให้ ปะเวลเวลแบง ได้ S สวยงามมากแล้วก็ยูกะไป ให้ให้ยูกะเป็นคนตีบอสนะ ปะเวลเวลเวง เนี่ยได้ A เก่ง <laughs> ขอแค่ยูกะไม่ตายก็พอละ ได้ A อ่ะไปชุบไปเพิ่มเลือดนิดนึง โอเคอันนี้จบ turn เกมมันบูลลี่ฉัน
私たちの勝率はかなり高い。自信を持っていこう。
ไม่รู้นะว่าคนคนที่เล่นเล่น challenge แบบนี้จะ
無駄よ。
เล่นเหมือนผมหรือเปล่า แต่ดูทรงไม่น่ามีใครเล่นเหมือนผมหรอก
まだ終わらないわよ。
เอาจริงนะเขาบอกว่าห้ามเอาไปเกินสองตัวแต่น่าน่าไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกนะว่าให้เอาไปคนละทีม เออเดี๋ยวผมลองใช้ step นี้ดีกว่า
編集が
เอามาใหม่
多すぎる。
ผิดผิดค่าอะไรนิดหน่อย ได้สี่เลยเหรอ เอออากาศเย็น ต่างประเทศเริ่มหนาวแล้วประเทศไทยยังมีอยู่สามฤดูอยู่เลย เริ่มใหม่ เอาอาซุสะออก แล้วก็อันนี้ ออกด้วย สองตัวแต่ไม่ได้บอกว่าเอาไปสองทีม เออ มาสิแมว อ่าอาซุสะแล้วกันเพราะว่า
わかった。
ศัตรูไม่น่ามาเยอะขนาดนั้นหรอก
敵の位置を確認。距離、
แต่ผมคิดว่านะ
戦力、計算完了。
ทุกคนคิดว่าศัตรูจะมาเยอะไหม ให้ยูกะแทงอสุสะตัวตัวทำ damage ที่ผมไม่เอาอารุมาไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่าอารุเธอใช้ sniper ค่อนข้างยิงช้าอดบไม่ทัน มันนานจังวะ ได้ A แน่เลย โอ้ย S ว่ะ เก่งเกิน เอ้ย อันนี้ ตอนนี้ damage หลักคืออสุสะ
私たちの勝率はかなり高い。自信を持っていこう。ある程度片付いた。
เมื่อไหร่กอสจะกลับมาอยากฟังอยากฟังเพลงซาวด์แทร็กของมันอีกเพลงมันเพราะมาก
まだ終わらないわよ。ポジションを移動する。
ลองลองไปหาฟังดูนะครับเพลง Red Boss ของบัวไค
ポジションを移動する。
ไอ้บอสที่ชื่อกอสอะ G G O Z นะครับผม
まだ終わらないわよ。無駄よ。
ตลอดการเล่น Red Boss มานะผมผมไม่เคยเจอเพลงไหนของ Red Boss เพราะเท่าเพลงของของกอสมาก่อนเลย
ここまでは計算通りね。遮蔽物を確保。
คือเพลงมันเป็นธีมของสวนสนุกในเวอร์ชันแบบร็อกอ่ะ
まだ終わらないわよ。
อ่ะเอาเอางี้ค่ะใครอยากฟังเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คำอธิบายแล้วกัน
行くわよ。
บอสมาละ เล็งบอส
まだ
เซตหย่อบอสปัง เหลืออยู่เหลืออยู่หลอดเดียว
無駄よ。
หรือว่าทำไม
無駄よ。無駄よ。ターゲット確認。
เอา
まだ終わらないわよ。
สวย
行くわよ。無駄よ。
ปะบอนฮู้
任務の遂行完了。
โอ้โหสองแสนว่ะ สองแสนสองหมื่นพี่
スマートに勝利。
ไม่รู้แต่น่าจะหลักหมื่นสองหมื่นคมคมอืมได้ไหมวะ ไม่ได้เหรอ ใจร้ายเกิน ไม่เล่นแหม่งงอน อะไรนายได้ เอ พี มาปลอบใจทั้งเก้า <laughs> ไม่หรอกมันล้น เออลืมพูดถึงอีเวนต์เลยอ่ะไออีเวนต์เนี้ย วิธีการได้ที่เราจะได้แต้มในการเล่นอีเวนต์นะผมเราจะต้องเอา เอ พี เนี้ยเอา เอ พี เนี้ยไปไปผ่านให้หมด ไม่ไม่ไม่ไปทั้งหมดหรอกเอาไปผ่านตามที่มันเอาที่ภารกิจมันมันบอกอ่ะเดี๋ยวผมไปดูว่ามันต้องผ่านเท่าไหร่บ้าง
帰ってきたんだね。
อันนี้อันนี้ผ่านสามร้อย
また会えて嬉しい。
อ่าสามร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยสองร้อย แล้วพอพอผ่านเสร็จปุ๊บมันก็จะมีขึ้นให้เรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมไปให้ดูอ่าผมมีเก้าร้อยกว่า ปื๊ดไปผ่านที่ area ยี่สิบได้แล้ว ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ไอ้ปื๊ด โอเคมาถึงแล้ว ตืดตืดตืด โอเคเก้าสิบเก้ารอบ อ่ะ เท่ากับว่าผมผมผ่าน เอ พี ไปทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบนะครับผม ปื๊ดเห็นไหมครบครบสามครบสามร้อย สี่ร้อยอ่าเดี๋ยวจะมีห้าร้อย อันนี้ห้าหกร้อย <laughs> ไม่มีห้าร้อย อ่าหกร้อยถึงก็จะไปแปดร้อยอ่า แปดร้อยถึงก็จะไปหนึ่งพัน อ่านี่หนึ่งพันไงหนึ่งพัน เอามีพัน <laughs> มีพันร้องอย่างเงี้ยมีพันร้อง อ่าหมดแล้วนะผม นะมันมันจะมีให้ผ่านไปเรื่อยๆ สำหรับใครที่อยากอยากเก็บแต้มนะ แนะนำอีเวนต์นี้เลย เห็นไหม มันมันมันจะมีไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด อ่ะเราผ่านที่เดียวผ่านที่นี่ตัว อ่ะ ผ่านดัดง่ายๆพอ เพราะว่าเล่นอีเวนต์นี้เราไม่ได้เอาอะไรมาก อยากฟาร์มฟาร์มไม่ไหว โอเค อยากสุ่ม <laughs> มันอยากสุ่มอยู่นะมันคันไม้คันมือเก็บรอชิกุเระนะต้องเก็บรอชิกุเระนะนี้ ต้องเก็บรอนะ เก็บรอไหวต้องเก็บรอไหว ไหว เออ อยากสุ่มโว้ใหม่ใหม่ห้ามใจ ห้ามไว้ห้ามไว้ อึบไว้อึบ อ่ะมาเหมานี้แก้แก้เซ็งเหมา เหมาให้หมด เหมาให้หมดเหมา เหมา เหมาย้อมใจ มีอะไรซื้อมั้งเนี่ย ไม่มี เฮ้ย ซื้อ เอ พี มาตุนไว้ก่อน นี่เป็น เอ พี ฉุกเฉินนะ เหรียญเลดบอสไม่รู้จะเอาไปทำอะไรยังยังไม่มียังไม่มีแผนว่าจะปั้นนักเรียนคนไหน ก็เลยยังไม่ซื้อก่อนนะผม อ่าซื้อหมดแหละ ไม่ค่อยได้สุ่ม อือมันอยากสุ่มเว้ย ถ้าผมได้ฮิมาริมาก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมไปนะแต่ถ้าไม่ได้ก็คือ นั่นแหละ เกลือ อืม มันอยากสุ่มเออโลเดียวก็ได้เออ อ่ะโลเดียวพอ เออ โลเดียวพอไม่อยากสุ่มเยอะ เก็บไว้เผื่อชิกุเระเออแต่ฮิมาริไม่ limited ดีกว่า อ่ะ ปัง โอ้ รู้อนาคตของสิบโลที่จะสุ่มเลย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
เออ ถ้าผมคิดนะ ฮิมาริเป็นแนวหลัง สามารถ buff buff damage และเร่งค่า cost ให้กับทีมได้ ถ้าเกิดผมได้มาก็ต้องปั้น แต่ชิกุเระผมยังไม่รู้ว่า skill คืออะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอ official ประกาศ อืม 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 คิดหนักเลย <laughs> ทำไมกัสไม่เคยสู่กาชาและคิดหนักขนาดนี้เลยเนี่ย อืม อืม แต่ผมเคยตั้งไว้ว่า ถ้าเกิดผมสุ่มฮิมาริครบสามสิบโลผมจะไม่สุ่มต่อ เอาเป็นว่าตัดตัดเรื่องโควต้าออกก่อน ตอนนี้ตอนนี้ผมผมผมอยากได้ฮิมาริแหละ <laughs> ชิกุเระของเรดวินเทอร์นะ อืม แต่คนของเรดวินเทอร์ผมแทบจะมีผมมีครบหรือยังวะ เรดวินเทอร์มีใครบ้าง โทโมเอะ มารินะ โนโดกะ แล้วก็เชอริโน เชอริโนชุดออนเซนก็มีแล้ว โนโดกะชุดออนเซนก็มีแล้ว อืม เอาเป็นว่าผ่านเรดวินเทอร์คนหนึ่งจะเป็นอะไรไปป้ายซุ่ม <laughs> เกลือแน่ๆเลย โอ้ยลุง ลุง โอ้ my god อืม ลุง เอ่อ เขียนมั่วๆไปก่อนนะผม ปึ้งก็ให้ลุง โอ้โหลุงเกือบใบสุดท้าย
本の中の物語
อ่าไปทีละคนเลยโลที่สอง
本の中の物語のように。
โอชิมิโกะสองคนเลย โลที่สามอันนี้ไข่สีทองเอ้ยชิซุโกะ
お祭り。
อ่าโลที่สี่เอ้ยสี่ห้าเออสี่แหละ
ゲヘナ学園給食部のジュリと
สี่จุลิ
小さい頃って飲めないで。
โยชิมิโลที่ห้า
ミレニアム学園
โคตามะโลที่หกอันนี้โลที่เจ็ด
最高の講師を約束。
โอ้อากาเนะโลที่หกว่ะ โลที่เจ็ด
ごきげんよう。
ฟีน่า เอ้ย โลที่แปด
美食研究会へようこそ。究極の味を求めて共に冒険に出かけましょう。
หลอกให้กูดีใจ มาทำไมก่อน มาทำไม กูขอวิลเนียม กูไม่ได้ขอเกน่า ยี่เกมใจร้ายว่ะ เอ้ยอ่ะไปดูในแคนก่อน อัพดาวเดี๋ยววะ แม่งอัพดาวฮารุนะก็ได้ แต่ฮารุนะก็ดาวเต็มละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูปืนดูปืนดูปืน ปืนปืนปืนอัพปืน ปืน โอ้ พอๆกับยูกะเลย คือแบบ อือไหนๆกูก็อ่ะ เออ เออหมดแม่ง อุ้ย อุ้ย fuck ไม่เคยสุ่มกาชาแล้วหัวร้อนขนาดนี้มาก่อนเลย
空彩音です。
โอคุโซระอายาเดะ
ただいまより先生のシーンを担当します。
อ่ะสี่สิบแปดโลไม่สุ่มจอแล้ว ชื่อ ไม่ต้องมาออกลุงให้กูแล้วนะงอน กูจะหนีไปเล่นนูโลคราวแล้วโอนทองอีกแล้ว
奥空彩音です。
โอ้อายานี้สองรอบเลย
ただいまより
ไม่ต้องรักไม่ต้องรักฉันขนาดนั้นก็ได้แม่
先生のシーンを担当します。
ชื่อ แบน <laughs> งอน ล็อกตู้ บ๊ายบาย โอเคครับผมใครชอบคลิปวิดีโอนี้หรือว่า ถ้าชอบคลิปวิดีโอไหนก็อย่าลืมกลับไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมอ่ะอย่าลืมกดไลค์คลิปให้คลิปนี้ด้วย ถ้าชอบมากหรือว่าอยากติดตามผลงานผมก็ติดตามได้ใน Twitter ใน ใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ได้นะผมอ่ะจริงผมมี TikTok แต่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่น เออ Twitter ส่วนใหญ่ผมมุ่งไปทาง Twitter มากกว่านะผม อ่า ถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะผมถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าคิดว่าผมคลิปผมไม่ดีพอก็กด dislike ก็ได้นะผมผมไม่ได้ว่าอะไรผมจะได้เอาไปปรับปรุงนะครับ ก็แต่ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe ได้นะผม ครั้งหน้าผมจะเล่น Neural Cloud ได้สนุกไหมก็มารอลุ้นนะผมครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ